เจอร้านเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นเจ้าเด็ดพิกัดปากซอยนวมินทร์ 62 ชื่อว่าร้านรสเอกเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
เมนูนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งขายดีที่หนึ่งของร้านเลยนะ
ชามนี้มีทั้งเนื้อ3ชั้นเนื้อน่องลายแล้วก็เนื้อโกเบ
นุ่มๆอร่อยมาก
เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มมาก
จานนี้ของโปรดแม่เลยเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
ทั้งเนื้อตุ๋นและก็เอ็นตุ๋นนะคะนุ่มละลายในปากเลยค่ะ
อร่อยมาก สุดยอดใครไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านนี้เขามีกะเพราหมูตุ๋นด้วยนะคะ
หมูนี่ตุ๋นมาเปื่อยๆเลยนะคะทำเป็นกะเพราอร่อยค่ะ
กะเพราหมูตุ๋นเขาก็อร่อยนะคะ ยกให้ค่ะอร่อยใครชอบกินเกาเหลาเหมือนแม่สั่งหม้อไฟไปเลยไฟมันร้อนๆเลยค่ะ
ใครชอบกินจัดหนักจัดเต็มนะคะสั่งหม้อไฟไปเลยค่ะจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะหรือว่าจะกินกับเส้นก็อร่อยค่ะอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะเนื้อตุ๋นทอดค่ะ
อร่อย
ชิ้นใหญ่มากเลยนะเนื้อทอดอ่ะเป็นเนื้อตุ๋นแล้วเอาไปทอดกรอบกรอบมากนุ่มมาก แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มานะ
สมคำล่ำลืออร่อยมีที่นี่ที่เดียวค่ะของทานเล่นก็มีนะคะลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู จิ้มอร่อยมาก
ของทานเล่นที่นี่เขาก็ยังมีอีกเพียบเลยค่ะแนะนำอันนี้เลยพายผีเสื้อพับหอมเนยมากกินแล้วหยุดไม่ได้เลยค่ะกินเข้าไปปุ๊บละลายในปากปั๊บอันนี้แนะนำต้องสั่งนะคะอร่อยมากเราสั่งกลับบ้านด้วยพิกัดนะคะร้านรสเอกเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นปากซอยนวมินทร์
ค่ะ บอกด้วย อยู่
62 ทางเข้าโรงเรียนวัดบางเตยค่ะที่จอดรถเพียบเลยนะคะสะดวกสบายสำคัญนะคะที่ร้านเขามีห้องแอร์ถึง2ห้องเลยค่ะร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9
ทาง มี ที่สำ รัก
โมงถึง5 โมงเย็นอร่อยบอกต่อวันนี้ร้านรสเอกเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นค่ะ